ดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ 16 ตุลาคม 2566 สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษ แต่หลายคนรู้สึกมีเรื่องกังวล มีเรื่องไม่สบายใจ คิดเรื่องเก่าเรื่องเดิมห่วงหน้าพะวงหลังนะคะ คุณอารมณ์ไม่ค่อยดีนะคะ อารมณ์หงุดหงิดหงุดหงิดง่าย อารมณ์เสียนะคะ ในช่วงนี้หลาย ๆ คนคิดเรื่องเงินอยากหาเงินให้ได้เยอะ ๆกำลังคิดเรื่องการเดินทาง จะไปหาเงินบางคนรู้สึกไม่สบายใจ อยากจะไปบวชชีพราหมณ์ไปจำศีลหรือไปภาวนา หรือไปทำสมาธินะคะ ระวังปัญหาสุขภาพนะคะ มีเกณฑ์ได้ไปพบหมอพบพยาบาลนะคะ ช่วงนี้คุณคิดเรื่องเงินมีโอกาสที่จะได้เงินได้โชคได้ลาภเข้ามานะคะ ระวังอารมณ์นิดนึงนะคะหงุดหงิดง่ายนะคะ อารมณ์ไม่ดีนะคะ ระวังคำพูดของตัวเองด้วยระวังคำพูดและการตัดสินใจ สื่อนำโชคของคุณวันนี้นะคะ คือเลขที่บ้านและเลขท้ายบัตรประชาชนให้โชค สีเสริมดวงนำโชคของคุณคือสีฟ้า สีแดง สีเหลืองให้โชค เลขหน้าไพ่ของคุณวันนี้ 218 นะคะ 218 แล้วก็ 71 ขอให้คุณโชคดีร่ำรวยค่ะ